สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Sport World ค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้ส้มก็ยังคงมีเรื่องราวเกี่ยวกับวงการกีฬา ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ มาฝากคุณผู้ชมเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่า ว่าวันนี้จะมีกีฬาประเภทไหนที่น่าสนใจค่ะ
นักข่าวจอแม่นชาวอิตาลีฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่าฟาบิโอ คาวันโยบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัว ห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท พร้อมเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก สองจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดแปด ล้านบาท โดยมีการเซ็นสัญญาร่วมกันถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคมนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็ต้องการเซ็นสัญญากับคาวันโยมาตั้งแต่ตลาดนักเตะหน้าหนาวที่ผ่านมา แต่ก็ติดปัญหาเรื่องเอกสาร ทั้งที่ลิเวอร์พูลและฟูแล่มนั้นสามารถตกลงเรื่องค่าตัวกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดก็ได้มีการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยไม่ติดปัญหาใดๆ โดยทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมาคาวันโยในวัย สิบเก้า ปี ก็ได้ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของฟูแล่มเมื่อปี สองพันยี่สิบ สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้ ทำไปแล้ว แปด ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์จาก สามสิบเอ็ด นัดทุกรายการ มีส่วนในการพาทีมเจาะเลื่อนชั้นเข้าสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วย เดอะเทเลกราฟรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมทุ่มงบให้กับเอริกเทนฮากอย่างเต็มที่ พร้อมดึงสามแข้งร่วมเสริมทัพแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนดาวยิงของท็อตแนมฮอสเปอร์ ดีแคนไรท์กองกลางของเวสต์แฮมยูไนเต็ด และจอห์นแม็กกอน มิดฟิลด์จอมขยันจากแอสตันวิลล่า เพื่อมาทดแทนในตำแหน่งของเอดิสันคาวานี่ พอลป็อกบา และเจสซี่ลินการ์ดที่คาดว่าน่าจะมีการย้ายทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ ซึ่งแม้ว่าจะมีลิสต์รายชื่ออยู่ในใจ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสามารถคว้าตัวทุกคนมาได้ เพราะแฮร์รี่เคนน่าจะมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ดีแคนไรท์ก็ถูกประเมินค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ และในส่วนของเจ้าตัวเองนั้นก็ต้องการลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เพราะผลงานของทีมดีกว่าแมนยูไนเต็ดในปัจจุบัน และในส่วนของจอห์นแม็กกินก็ยังคงเป็นนักเตะตัวหลักที่เจอราร์ดต้องการที่จะเก็บไว้กับทีมแอสตันวิลล่าต่อไปรวมทั้งยังมีกระแสข่าวว่าแมนยูไนเต็ดนั้นเตรียมประกาศแต่งตั้งเอริกเทนฮากในตำแหน่งกุนซืออย่างเป็นทางการในอีกไม่นานนี้ ควันหลงการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรก ซึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดสนามลอนดอนสเตเดียม เสมอกับโอลิมปิกลียงไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยหลังจากจบการแข่งขันเดวิสมอยก็ออกอาการไม่พอใจผู้ตัดสินสุดๆ หลังจากที่มีส่วนทำให้ทีมนั้นเสมอกับโอลิมปิกลียง จากที่อารอนเคสเวลทำฟาวล์ใส่มุสซาเดมเบเล่กองหน้าของโอลิมปิกลียง และผู้ตัดสินก็ได้ให้ใบแดงไล่ออกจากสนามในทันที ในช่วงทดเวลาครึ่งแรกนาทีที่ สี่สิบเจ็ด อีกทั้งเจ้าตัวยังได้เดินเข้าไปต่อว่าผู้ตัดสิน จนโดนใบเหลืองในขณะที่เดินเข้าอุโมงค์หลังจากจบครึ่งแรก โดยทางนี้เดวิสมอยก็ได้กล่าวว่าสิ่งเดียวที่ผมต้องการจะพูด คือผมคิดว่าการสกัดบอลของเคสเวลนำไปสู่การฟาวล์และหวังว่า วี เอ อาร์ จะมีส่วนช่วยผู้ตัดสินพิจารณาเหตุการณ์ในสนาม เพราะมันคือสิ่งที่เราทำในพรีเมียร์ลีก แต่มันก็ไม่เกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผมผิดหวังในเกมนี้ ผมดูเกมมากมายในยุโรป ผมคิดว่าผู้ตัดสินได้พยายามเปลี่ยนวิธีการเล่นของพวกเรา และผมขอพูดตามตรง ผมคิดว่าผู้ตัดสินที่เรามีในยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ทำได้ดีมาก และปล่อยให้เกมดำเนินไป แต่ก็ไม่ยอมรับการเล่นนอกเกม แต่สำหรับเกมนี้ผมแค่คิดว่าผู้ตัดสินนั้นทำให้การแข่งขันไม่ไหลลื่นเท่าที่ควร มันค่อนข้างที่จะพังด้วยซ้ำ ไทเกอร์วูดในวัย สี่สิบหก ปี อดีตหมายเลขหนึ่งของโลก กลับมาลงเล่นในสนามครั้งแรก หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุรถชนอย่างหนักเมื่อ สิบสี่ เดือนที่แล้ว ในรายการกอล์ฟเมเจอร์แรกของปี สองพันยี่สิบสอง The Masters ที่สนามออกัสตาเนชั่นแนลกอล์ฟคลับ ในรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกา โดยไทเกอร์วูดก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่า การแข่งขันในครั้งนี้มีหนทางอีกยาวไกล เหมือนการวิ่งมาราธอน แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี แม้จะไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลย ซึ่งในเกมนี้ไทเกอร์วูดออกสตาร์ทด้วยการทำ สาม เบอร์ดี้ สอง โบกี้ สกอร์ หนึ่ง อันเดอร์พาร์ เจ็ดสิบเอ็ด รั้งอันดับที่ สิบ ร่วม ในขณะที่ผู้นำเป็นของอิมซองแจจากเกาหลีใต้ อดีตรองแชมป์ปี สองพันยี่สิบ ทำสกอร์ ห้า อันเดอร์พาร์ หกสิบเจ็ด ตามด้วยคาเมรอนสมิธจากออสเตรเลีย สี่ อันเดอร์พาร์ หกสิบแปด ที่ สอง รวมทั้งดัสตินจอห์นสันมือ แปด ของโลกจากสหรัฐ แดนนี่วิลเลสจากอังกฤษ โจอากินนีมันส์จากชิลี และสกอตตี้เซฟเลอร์ มือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันจากสหรัฐอเมริกา สาม อันเดอร์พาร์ หกสิบเก้า เท่ากันหมดรั้งอันดับที่ สาม ร่วม หลังจากจบการแข่งขันเทควันโดรายการ Spanish Open สองพันยี่สิบสอง ณ เมืองอาลีกันเต้ประเทศสเปน ทัพนักกีฬาไทยก็ทำผลงานได้ดี สามารถคว้ามาได้ หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง แต่หลังจากจบการแข่งขันในครั้งนี้ นักกีฬาเทควันโดก็ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมด สี่ คน รวมไปถึงเทนนิสพาณิภัคอีกด้วย ซึ่งทางนี้น้องเทนนิสก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง TikTok ส่วนตัวว่า ซีซั่นนี้ไม่รอด เกมเจ้าค่ะ ในว่าไม่หนักไง แอดมิดแล้วจ้า เจ็บคอมาก ไม่มีเสียง ตัวร้อนไข้ขึ้น ตอนนี้ สามสิบแปด องศา มีไอด้วย หายใจไม่ค่อยออก ไม่พูดเยอะเจ็บคอ โดยทางนี้สมาคมก็ได้ช่วยประสานงานและดูแลนักกีฬาอย่างใกล้ชิดทันที โดยนักกีฬาทั้ง สี่ คนนั้นถูกจัดให้เป็นผู้ป่วยในระดับสีเขียว ซึ่งคาดว่าอีกประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ทุกคนก็จะหายดี และสามารถกลับมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมได้เหมือนเดิม ดังนั้นจึงไม่กระทบต่อการเตรียมไปสู้ในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ในเดือนพฤษภาคมที่จะเริ่มต้นนี้ โดยสำหรับการแข่งขันเทควันโดในซีเกมที่เวียดนาม จะมีการแข่งขันในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทีมชาติไทยนั้นก็ตั้งเป้าว่าจะสามารถคว้าได้ ห้า เหรียญทองในการแข่งขันในครั้งนี้
และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับกีฬาในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมเราได้ในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ค่ะ Instagram Twitter YouTube แล้วก็รวมไปถึงทาง TikTok นะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มและทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ